ค่ะสวัสดีค่ะค่ะเด็กๆค่ะค่ะวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยค่ะกับสระหรรษานะคะค่ะวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระอนะคะค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้ กับคำที่ประสมสระอกันดีกว่าค่ะ ค่ะคำแรกอ่านว่า กอ ก หอ ยอ อา หยา หยา โท ย่า ก ย่า กอ ก หอ ยอ อา หยา หยา โท ย่า ก ย่า กอ ก หอ ยอ อา หยา หยา โท ย่า ก ย่า ค่ะคำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆคะ เยี่ยมมากเลยค่ะอ่านว่า ก ย่า ไปเรียนรู้กับคำถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะอ่านว่า ม อี มี ตอ ตอ มีตอ ม อี มี ตอ ตอ มีตอ ม อี มี ตอ ตอ มีตอคำนี้อ่านว่ายังไงคะเด็กๆคะ เก่งมากเลยค่ะอ่านว่ามีตอ ไปเรียนรู้กับคำถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะอ่านว่า สอ อี สี ซอ อ ซอ สีซอ สอ อี สี ซอ อ ซอ สีซอ สอ อี สี ซอ อ ซอ สี ซอ คำนี้อ่านว่าอย่างไรคะเด็กๆคะ เก่งมากเลยค่ะ อ่านว่า สี ซอ ค่ะสำหรับคำถัดมานะคะ อ่านว่า พอ อ พอ พอ เอก พ่อ พอ อ พอ พอ เอก พ่อ พอ อ พอ พอ เอก พ่อ ค่ะคำนี้อ่านว่าอย่างไรคะเด็กๆคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ อ่านว่า พ่อ เราไปฝึกอ่านคำต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะมาฝึกอ่านคำกันนะคะ ก อ ก ต อ ต ป อ ป ค อ ค ซ อ ซ ร อ ร ขอ อ ขอ ผอ อ ผอ หอ อ หอ ก อ ก ต อ ต ป อ ป ค อ ค ซ อ ซ ร อ ร ขอ อ ขอ ผอ อ ผอ หอ อ หอ ค่ะ ต่อมาเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เรามีคำอยู่สองคำค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำไหนที่ประสมด้วยสระอ จะจับเวลา สิบ วินาทีนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอ เด็กๆเลือกได้หรือยังเอ่ย จับเวลา สิบ วินาทีค่ะ เด็กๆทำได้ดีมากเลยค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอ เด็กๆเลือกได้หรือยังเอ่ย จับเวลาสิบวินาทีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอ เด็กๆเลือกได้หรือยังเอ่ย จับเวลาสิบวินาทีค่ะ เก่งมากเลยค่ะ คำไหนเอ่ย คำไหนดี คำไหนที่ประสมด้วยสระอ เด็กๆเลือกได้หรือยังเอ่ย จับเวลาสิบวินาทีค่ะ เด็กๆทำได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็พบกันแค่นี้ค่ะเด็กๆคะ พบกันใหม่สระต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ